สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่หนึ่ง ที่เริ่มเปิดให้ซื้อขายกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็จะเปิดให้ซื้อขายไปช่วงเวลาประมาณ สาม เดือนนะคะ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ตรงนี้ก็คาดว่าจะเห็นเม็ดเงินไหลเข้าไปยังหุ้น Big Cap ในตลาดบ้านเรานะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า sentiment การลงทุนที่เป็นบวกจากข้างนอกก็เป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อภาพการฟื้นตัวของตลาดหุ้นในบ้านเราวันนี้นะคะ หลังจากที่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจในจีนนะคะออกมามีสัญญาณการฟื้นตัวนะคะในภาคการผลิตนะคะ แล้วก็เช้านี้เองเนี่ยตัวเลข Caixin Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะคะของจีนก็ออกมา ดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ เหนือระดับ ห้าสิบ จุดนะคะ จากที่คาดการณ์ว่าจะ ขยายตัว สี่สิบห้าจุดห้า จุดนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็ยิ่งหนุน sentiment ในเชิงบวกของภาพการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ทั่วโลกนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าดูในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ในฝั่งยุโรปก็มีสัญญาณเรื่องของการชะลอลงของตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ แม้ว่าในฝั่งสหรัฐก็ยังดู มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะ ถ้าไปดูในส่วนของการปรับประมาณการในเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ จากหลายๆสำนักก็ออกมาในทางเดียวกันก็คือปรับลดลงนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันในเรื่องของภาพรวมการลงทุน แล้วก็จำกัดในเรื่องของ upside การฟื้นตัวของตลาดหุ้นในบ้านเรารวมถึง Safety Index Future ได้อยู่บ้างนะคะ แต่ว่า น้ำหนักหลักๆวันนี้เนี่ยเราให้กับในเรื่องของตัว เอส เอส เอฟ นะคะ ที่จะผลักดันให้ตัว Safety Index Future เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ เรามองแนวต้านถัดไปที่ระดับ เจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ก็ลุ้นที่จะขึ้นไปต่อนะคะ ส่วนแนวรับมองที่ระดับ เจ็ดร้อยสามสิบ จุด แล้วก็ เจ็ดร้อยสิบห้า จุดนะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนระหว่างวันเราแนะนำให้ Trading Long นะคะ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ เจ็ดร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ส่วน Gold Online Future นะคะ เรามองแนวโน้มวันนี้น่าจะพักตัวต่อนะคะ เอ่อโดยมองในส่วนของราคาทองคำสปอตที่เมื่อคืนนี้เนี่ยหลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญลงมานะคะ ทำโลที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ เอ่อเช้านี้เนี่ยเริ่มมี rebound กลับขึ้นมาแถวระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ในเรื่องของตัวเลข Chicago พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐรวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นดีกว่าคาดการณ์นะคะ ตรงนี้ก็กลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ อีกทั้งล่าสุดเนี่ยมีรายงานเรื่องของธนาคารกลางรัสเซียนะคะ ประกาศว่าจะระงับการซื้อทองตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะ คือถ้าย้อนไปดูเนี่ยในส่วนรัสเซียจะเห็นได้ว่าในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็น ผู้ที่สะสมทองคำเข้าไปในสำรองเนี่ยค่อนข้างมากในอันดับต้นๆนะคะในแต่ละปี ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มที่ประกาศออกมาตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแรงกดดันต่อภาพรวมการลงทุนในส่วนของทองคำในระยะสั้นได้นะคะ ขณะที่คืนนี้เนี่ยจะมีเรื่องของรายงานตัวเลขการจ้างงานนะคะภาคเอกชนจาก เอ ดี พี นะคะคาดจะว่าจะหดตัวลงนะคะ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนะคะ ก็คาดว่าจะทรงตัวนะคะ แต่ว่าตัวเลข ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะคะ มีแนวโน้มจะหดตัวเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเรามองว่าน่าจะเป็นตัวที่ช่วยประคอง downside ของตัวราคาทองคำและอาจจะให้ทำให้มีการ rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยการปรับตัวลดลงมาหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ตรงนี้ก็มองว่าเป็นจังหวะของนักลงทุนที่ยังรอเข้าสะสมทองคำอยู่นะคะ อีกทั้ง เอส พี ดี อาร์ นะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่มีการทยอยเข้าซื้อเข้ามา สองจุดหกสี่ ตันเมื่อวานนี้นะคะ จึงมองว่าราคาทองคำระยะสั้นยังเป็นการพักฐานนะคะ แต่ว่าก็ มองในส่วนของ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราแนะนำให้ Trading Long นะคะ จี โอ เอ็ม สองศูนย์ นะคะ ในกรอบ หนึ่งห้าห้าห้า ถึง หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะคะ เนื่องจากว่า จี โอ เอ็ม สองศูนย์ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็น discount กลับมาเป็น discount กับราคาทองคำ spot กว่า สิบถึงสิบสอง เหรียญเลยทีเดียวนะคะ แนวต้านของตัว spot นะคะ วันนี้ให้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะคะสำหรับ spot gold แล้วก็แนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ หลุดลงไป หนึ่งห้าหกศูนย์ ส่วน จี โอ เอ็ม สองศูนย์ นะคะ แนวต้าน หนึ่งห้าเจ็ดสอง แนวรับ หนึ่งห้าห้าแปด ค่ะ ส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะ วันนี้หุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish Momentum ได้แก่ เอส ที พี ไอ นะคะ เค ซี อี ไอ อาร์ พี ซี อมตะ Plan B นะคะ ส่วน Bearish Momentum ได้แก่ธานีนะคะ มีแค่ตัวเดียว สำหรับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ